อีกไม่นานเราจะได้เห็นยูจิพิสูจน์ว่าสุคุนะและก็เคนจาคุเนี่ยคิดผิดเกี่ยวกับเขาและก็พี่น้องของเขาดีเจ้าแล้วครับก็ต้องขอต้อนรับผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ช่อง 9298 Channel part ของเราในวันนี้นะครับเราก็จะมาทำเกี่ยวกับยูจิเนาะซึ่งแน่นอนนะครับว่าในหัวข้อที่เรียกได้ว่าอีกไม่นานเนี่ยเราก็น่าจะได้เห็นยูจินะครับเขาน่าจะได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าสุคุนะแล้วก็เคนจาคุเนี่ยคิดผิดมากนะครับที่ดูถูกเขาแล้วก็พี่น้องของเขาไว้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวกคันคำสาปหรือว่าที่สุคุนะนั้นเนี่ยเคยดูถูกยูจิไว้ตอนที่ยูจิออกมาเผชิญหน้ากับสุคุนะนะครับผมในตอนที่238นะครับที่ออกมาแล้วโชว์มืออสูรเลยนะครับและเรียกได้ว่านะตอนนี้เนี่ยคือภาพที่มีการปล่อยออกมานะครับคือตอน240เนี่ยมันจะมียูจินะครับผมเวอร์ชั่นที่เราจะเห็นแขนข้างหนึ่งของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเหมือนปีศาจนะครับผมเพราะว่ามันมีเหมือนคีบด้วยโผล่ขึ้นมาจากข้างแขนนะครับผมจะเป็นยังไงต่อนั้นเนี่ยเดี๋ยวกดไลค์ Subscribe กดแชร์แล้วเดี๋ยวไปเริ่มมันได้เลยนะครับผมก่อนอื่นเลยใครสนใจเรื่องเสื้อหรือว่าชอบเสื้อแนวนี้สามารถติดต่อที่เพจเราได้เลยนะครับก็ยังคงมีอยู่เนาะซึ่งถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวลุยกันเลยดีกว่าต้องบอกก่อนว่ายูจิณเวลานี้เนี่ยคือโดนดูถูกดูแคลนมากๆนะครับไม่ว่าจะกับผู้ชมเองนะครับผมก็ถูกมองว่าเป็นตัวประกอบใช่ไหมแล้วก็กับในตัวละครในเนื้อเรื่องก็ยังคงโดนดูถูกอยู่นะครับผมไม่ว่าจะกับตัวของสุคุนะหรือว่าเคนจาคุนะครับผมอย่างตัวของสุคุนะเนี่ยเห็นหลักๆเลยนะครับเราก็จะได้เห็นในตอนที่238ใช่ไหมที่ยูจิออกมาแล้วสุคุนะเนี่ยมันพูดดักคอไว้เลยแบบคือพูดไม่เกรงใจใครเลยนะครับว่าเฮ้ยแกออกมาแล้วเนี่ยแกจะไปทำอะไรได้ไอเด็กน้อยนะครับผมซึ่งมันก็ทำให้เราเนี่ยค่อนข้างที่จะงงว่าเฮ้ยสรุปไอ้นี่เป็นพระเอกจริงหรือเปล่านะครับหรือยังไงกันแน่นะครับเพราะว่าโดนสุคุนะเนี่ยเหยียดหยามมาหลายรอบนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในรอบในตอนที่215ด้วยนะครับที่ตัวของอุราเมะมันแช่แข็งยูจิใช่ไหมแล้วยูจิโผล่มานะครับและสุคุนะเนี่ยก็ได้ถามไปว่าเฮ้ยฉันควรจะฆ่ามันดีหรือเปล่านะครับแต่สุคุนะก็บอกว่าไม่ดีกว่าอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็หัวเราะยูจินะครับผมมองหน้ายูจิแล้วก็หัวเราะเหมือนแบบว่าเหยียดหยามอะไรแบบนี้นะครับผมก็เรียกได้ว่าดูถูกยูจิมากและในมุมของทางด้านตัวของเคนจาคุเองเนี่ยก็คิดแค่ว่าตัวของยูจิแล้วก็พี่น้องของเขาอย่างพวกคันคำสาปเนี่ยเป็นแค่แบบว่าภาชนะนะครับผมอย่างพวกคันคำสาปเนี่ยตัวของเคนจาคุก็มองว่าไอ้พวกนี้เนี่ยคือผลงานที่ล้มเหลวนะครับแล้วก็ไม่ได้สนใจอะไรมากนะครับส่วนยูจิเขาก็มองแค่ว่าเป็นภาชนะของสุคุนะเท่านั้นนะครับไม่ได้แบบว่าโฟกัสหรือว่าให้ความสนใจอะไรมากขนาดนั้นนะครับผมก็เรียกได้ว่าโดนดูถูกหรือว่าโดนมองข้ามไปเลยนะครับสำหรับยูจิแล้วก็พวกพี่น้องของเขานะครับแต่หลังจากนี้เนี่ยเราน่าจะได้เห็นเร็วๆนี้นะครับผมเกี่ยวกับการที่ยูจิเนี่ยจะโชว์พลังนะครับผมของพี่น้องคันคำสาปนะครับที่ตัวเองเนี่ยอาจจะกินเข้าไปนะครับในตอนที่เขาขอบคุณโชโซเกี่ยวกับเรื่องพี่น้องของเขาใช่ไหมน่าจะเป็นโอกาสที่น่าจะได้โชว์แล้วนะครับหลังจากนี้ซึ่งหลายคนอาจจะแบบว่ามีติดใจนิดหน่อยว่าเฮ้ยพี่แล้วมันเมื่อไหร่จะได้โชว์อะไรประมาณนี้ใช่ไหม ซึ่งแน่นอนว่ามันก็ใกล้แล้วแหละเพราะว่าณตอนนี้เนี่ยเราได้เห็นยูจิมันออกมาแล้วใช่ไหมแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยมันแทบจะไม่มีวี่แววที่จะออกมาเลยนะครับผมคืออย่างน้อยก็ยังมีหวังว่าอาจจะได้เร็วๆนี้นะครับผมดีกว่าก่อนหน้านี้ที่แทบจะไม่มีหวังเลยนะครับตรงนี้ก็รอดูหน่อยแล้วกันส่วนไอ้มือที่เราเห็นว่ามันมีครีบอะถ้าใครสังเกตดูดีๆจริงๆผมไม่ได้สังเกตนะเพิ่งมามองดูอีกทีนึงนะครับคือมันจะเห็นมาตั้งแต่ในตอนที่238แล้วใช่ไหมว่ามันมีครีบออกมานะครับแต่จริงๆนะผมมองเป็นแบบว่าเหมือนแบบกระดูกมากกว่านะครับแต่พอมาในมุมนี้เนี่ยมันออกมาเป็นครีบเลยใช่ไหมซึ่งตรงนี้ก็น่าจะมีทั้งสองข้างเลยมั้งถ้ามันออกมาเป็นในรูปแบบนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะเหมือนกันสองข้างเลยนะครับสำหรับของยูจิเนาะซึ่งในตรงนี้เนี่ยมันก็ยังมีเพื่อนๆพี่ๆบางส่วนนะครับผมที่คิดต่างหรือว่าที่มองเห็นว่ามันเหมือนกับเครื่องมือคำสาปนะครับที่ยูตะเคยใช้ในตอนที่สู้กับพวกริวอะไรแบบนี้ใช่ไหมก็น่าจะเหมือนกับไอ้ตรงนั้นนะครับผมแต่ผมคิดว่ามันไม่ค่อยเหมือนกันนะเพราะว่าของยูตะเนี่ยถ้ามองดูดีๆคือมันไม่มีครีบเลยนะครับแล้วมันก็ใช้แค่มือข้างเดียวเองนะครับผมและถ้าจะลองวิเคราะห์ลึกลงไปกว่านั้นนะครับคือยูตะเนี่ยกว่าจะใช้ได้ก็คือต้องเรียกลิกะออกมาในร่างที่เต็ม steam ใช่ไหมคือในร่างที่สมบูรณ์ของลิกะเลยนะครับผมคือในร่างที่เชื่อมโยงกับแหวนนั่นแหละถึงจะใช้ไอ้เครื่องมือคำสาปนี้ได้นะครับผมก็เลยคิดว่าการที่จะให้ยูจิยืมเนี่ยคงจะเป็นไปได้ยากนะครับแต่ก็ยังต้องบอกว่ามันไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้สำหรับเรื่องนี้นะครับผมก็ต้องเผื่อใจไว้หน่อยนะครับเพราะว่ามันพลิกล็อกได้เสมอเนาะดีไม่ดียูตะจะให้ยืมก็ได้นะครับแต่โดยมุมมองส่วนตัวแล้วคิดว่าโอกาสนะครับผมเป็นไปได้ยากนะครับที่ยูตะเนี่ยจะให้ยืมนะครับบวกกับว่าไอ้เครื่องมือคำสาปที่ยูตะใช้ที่มันเป็นมือเนี่ยมันก็ไม่ค่อยแข็งแรงด้วยนะครับเราจะเห็นว่ามันต่อยอุโระไปทีเดียวใช่ไหมที่อุโระเนี่ยสามารถเอามือเขาเนี่ยรับไว้ได้นะครับไอ้เครื่องมือคำสาปนี้เนี่ยก็พังไปเลยนะครับผมก็คิดว่ามันไม่น่าจะแข็งแรงพอที่จะเอาไปสู้กับสุคุนะนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นพลังของพี่น้องคันคำสาปเนี่ยแหละแล้วก็ปูบทให้ยูจิเนี่ยโชว์พลังพี่น้องที่เหลือเลยนะครับเพราะว่า3คนแรกเนี่ยโชว์ไปแล้วใช่ไหมส่วนอีกที่เหลือเนี่ยยังไม่ได้โชว์นะครับหลังจากนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นฝ่ายยูจินะครับผมที่เอาพลังของพวกเขาเนี่ยมาโชว์นะครับผมว่าในแต่ละคนที่เหลือเนี่ยมีพลังอะไรกันบ้างนะครับผมซึ่งเหลืออยู่6ตนเลยนะครับที่ยังไม่ได้โชว์พลังออกมาเนาะก็จะมีโนรันโซนะครับผมแล้วก็โชโอโซนะครับแล้วก็ทันโซนะครับแล้วก็ซันโซรวมถึงโฮซึโซด้วยนะครับแล้วก็โชโซนะครับผมเหมือนกับโชโซพี่ใหญ่ของเราเลยนะครับผมซึ่งถ้าไม่ได้คิดอะไรนะสำหรับยูจิแบบว่าคิดแบบง่ายๆเบเบนะผมมองว่ามันจะเริ่มจากไอโนรันโซก่อนเผลอๆไอแขนปีศาจนี้หรือว่าไอที่เราเห็นมืออสูรนี้เนี่ยจะเป็นมือของโนรันโซด้วยซ้ำนะครับผมแล้วก็ไล่เลียงไปเรื่อยๆตามลำดับเนาะจนถึงคนสุดท้ายนะครับผมว่าเป็นตัวของโชโซนะครับที่ชื่อเหมือนกับพี่ใหญ่ของเรานั่นเองนะครับผมก็ถ้ามองในมุมนี้เนี่ยยูจิมันก็จะประมาณนี้นะครับผมไม่ได้คิดอะไรซับซ้อนเนาะไม่ได้แบบว่า จะมาใช้คนสุดท้องก่อนแล้วค่อยไล่ลำดับมาคนหน้านะครับก็นะตรงนี้ก็ต้องรอดูนะครับว่ายูจิเนี่ยจะพิสูจน์ให้ตัวของสุคุนะแล้วก็เคนจาคุเห็นได้ไหมนะครับว่าเขาเนี่ยคิดผิดนะครับผมที่มาดูถูกตัวของยูจิแล้วก็พี่น้องของเขานะครับอย่างเคนจาคุเนี่ยดูถูกพวกโชโซแล้วว่าเป็นพวกที่เป็นผลงานล้มเหลวใช่ไหมแล้วก็ไม่ได้สนใจพวกเขาละเลยพวกเขามากว่า150 ปีซึ่งตัวของยูจิเนี่ยก็ต้องพิสูจน์ให้เห็นว่าเคนจาคุเนี่ยคิดผิดนะยังไงไอ้พวกนี้เนี่ยก็ยังถือว่าเป็นวัตถุคำสาประดับพิเศษที่มีพลังพอที่จะให้พูดถึงอยู่นะครับแล้วก็รวมถึงตัวยูจิเนี่ยก็ต้องพิสูจน์ให้สุคุนะเนี่ยมันได้เห็นด้วยนะครับว่ามึงดูถูกผิดคนแล้วราชาวิญญาณคำสาปนะครับผมไม่ใช่ว่าพอเจอหน้ายูจิก็ตลกนะครับไม่ตลกก็ด่าว่าเฮ้ยมึงจะทำอะไรได้ไอ้หนูเพราะเชื่อป่ะพอตั้งแต่อ่านมาหรือว่าดูมานะครับสุคุนะเนี่ยไม่เคยที่จะพูดในแง่บวกกับยูจิเลยนะครับมีแต่พูดในแง่ลบแล้วก็หัวเราะยูจินะครับผมแบบซ้ำเติมตอนยูจิล้มอะไรแบบนี้นะครับถ้าพูดในแง่บวกใส่ยูจิเนี่ยจะมีอยู่2ครั้งเองมั้งก็คือครั้งที่ยูจิโชว์พลังแล้วก็โชว์ความแข็งแกร่งนะครับผมที่หลังจากตัวของสุคุนะเนี่ยยึดร่างเมกุมิได้แล้วนะครับและยูจิโชว์พลังและตัวของสุคุนะเนี่ยก็เลยได้บอกว่าความแข็งแกร่งนี้มันอะไรกันแล้วก็บอกว่าเคนจาคุแกทำบ้าอะไรเนี่ยอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็อีกตอนนึงก็น่าจะตอนแรกๆเลยที่ไม่สามารถยึดร่างยูจิได้นะครับก็ยังงงว่าไอ้หนูเนี่ยมันเป็นใครนะครับผมแต่มันก็ไม่เชิงว่าจะไปในเชิงบวกแบบว่าชื่นชมว่าไอ้หนูเนี่ยแข็งแกร่งอะไรแบบนี้นะครับก็ครั้งนี้แหละยูจิเนี่ยต้องทำให้สุคุนะเนี่ยเปลี่ยนคำพูดได้เลยนะครับผมว่าเขานั้นเนี่ยแข็งแกร่งแล้วก็ได้รับคำชมจากสุคุนะบ้างนะครับอย่างที่เราเคยพูดไปนะครับว่าสุคุนะเองเนี่ยไม่ได้ชมใครง่ายๆนะครับแล้วก็ไม่ได้แบบว่าชมใครพร่ำเพรื่อน้อยคนมากนะครับที่จะโดนสุคุนะชมและแต่ละคนเนี่ยคืออยู่ในระดับ top top ทั้งนั้นเลยนะครับที่โดนสุคุนะชมซึ่งก็อยากจะให้ยูจิเนี่ยเป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะครับผมเพราะว่าโดนด่ามาโดยตลอดเนาะซึ่งก็ต้องรอดูกันนะครับและเพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะครับผมว่าหลังจากนี้เนี่ยยูจิจะสามารถพิสูจน์ให้เห็นได้หรือเปล่าว่าพวกเขานะครับผมกับพี่น้องทั้งหมดเนี่ยไม่ได้อ่อนแอหรือว่าไม่ได้ปวกเปียกขนาดที่จะให้ใครเนี่ยมาดูถูกได้นะครับผมก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันละกันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้มีประมาณเท่านี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วยแล้วก็มีตรงไหนตกหล่นหรือว่าพูดผิดไงเนี่ยขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปไว้